ค่ะจะมาเจอกันที่ช่องแกมมี่สบายแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องแกมตื่นเต้นมาก มีของเล่นใหม่มานำเสนอ วันนี้นะคะเราจะมารีวิว LERSASHA AUTO TWIST ตัวนี้ค่ะทุกคนกล่องอย่างนี้นะคะ เราต้องบอกก่อนว่าเราอ่ะไม่เคยรีวิวผมอัตโนมัติหน้าตาอย่างนี้เลยแล้วก็ไม่เคยใช้ด้วยนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวกันว่าเฮ้ยเขาใช้ยากใช้ง่ายยังไงนะคะ เมื่อเปิดออกมานะคะเพื่อนๆจะเจอที่ม้วนผมอัตโนมัติหน้าตาอย่างนี้ เป็นผู้หญิงที่ชอบสีแชมเปญชอบสีชมพู เห็นที่ม้วนผมอันนี้คือตายไปเลยก็แบบผมชอบมากทุกคนเครื่องนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ถามว่าที่ม้วนผมอันนี้แตกต่างจากที่ม้วนผมอันอื่นยังไงนะคะ เขาบอกว่าเขาจะเคลือบทัวมาลีนนะคะ แล้วก็ argan oil นะคะ ปกป้องเส้นผมจากความร้อนแล้วก็ช่วยให้เส้นผมเงางามนะคะ นอกจากนี้คือมีระบบ auto rotation คือสามารถม้วนผมให้เราอัตโนมัติ สะดวกใช้ง่ายไม่ต้องหมุนเองนะคะนี้นะคะมีปุ่ม ปิดเปิดนะคะสามารถปรับระดับความร้อนได้นะคะ ตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แล้วก็ สองร้อยสิบ นะคะ แล้วก็ปุ่มตัวนี้จะเป็นปุ่มที่เอาไว้กดแบบหมุนซ้ายหมุนขวานะคะ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาอย่างนี้เลยนะคะนะรอบนะคะจะเป็นปลอกป้องกันความร้อนเหมาะมากสำหรับคนที่แบบเฮ้ยเวลาม้วนผมแล้วโดนเนื้อตัวเองตลอดเวลานะคะนี่นะคะ ทุกคนขนาดแกนจะอยู่ที่ ยี่สิบห้ามิลลิเมตร นะคะลอนเล็กอะจะทำให้ผมเราอยู่นานขึ้นแล้วก็เป็นเกลียวมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวมาดูกันว่าเฮ้ยเขาจะเป็นลอนที่แบบดูแก่มากเกินไปหรือเปล่านะคะก็จะปรับเข้ามาที่หนึ่งร้อยห้าสิบก่อน ขณะที่รอเครื่องเขาร้อนนะคะ แกจะมาเตรียมผมตัวเองแสกข้างนะคะ รัดฝั่งนี้ไว้ แล้วก็แกจะแบ่งครึ่งหัวนะคะมาคือบางคนก็จะชอบแบ่งเป็นช่อๆเล็กๆ แต่แกมีความรู้สึกว่าวิธีการที่แกมทำอย่างเงี้ยง่ายสุดแล้ว โอเค เราจะมาม้วนผมกัน แกมจับผมช่อเล็กๆแกมออกมานะคะ เพื่อที่ว่าแกมจะให้ทุกคนดูว่าเวลาลอนม้วนออกมาแบบเป็นอันเล็กๆอ่ะมันสวยขนาดไหนนะคะนะคะ วิธีการใช้คือหันหน้าเอาตรงโค้งๆเนี่ยออกมีความรู้สึกว่าใช้ง่ายที่สุดนะคะ แล้วก็เราก็จะกดปุ่มด้านซ้ายมือของเรานะคะ คือตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆจะเริ่มตั้งแต่กลางผมก็ได้หรือว่าข้างในผมก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะ เสร็จแล้วแกมก็จะกดปุ่มด้านซ้าย เมื่อเพื่อนๆได้ยินเสียงนะคะ ให้หยุดแล้วก็เอาออก เพื่อนๆก็จะได้ลอน แบบนี้ จะจับเขาค้างไว้นะคะ คือเห็นไหมคือตัวนี้มันดีมากตรงที่ว่าเขามีระบบความปลอดภัยให้เพื่อนๆนะคะ ถ้าสมมติว่าผมเข้าไปในที่ม้วนอะนานเกินไปหรือว่าผมไปพันกันอะตัวนี้เนี่ยเขาจะหยุดอัตโนมัติ ซึ่งที่ม้วนผมอัตโนมัติรุ่นอื่นอะไม่มีแบบนี้นะคะ จะใส่ผมเข้าไปนะคะ นี่ ได้ออกมานะคะก็จะเป็นลอนประมาณนี้ทุกคนมันจะมีความแตกต่างกันนะคะตัดช่อใหญ่กว่าผมก็จะดูห่างกว่าแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากกว่านะคะมีอีกวิธีม้วนหนึ่งที่แกมชอบทำมากนะคะอันนี้เนี่ยเมื่ออาจจะต้องม้วนให้ชินมือก่อนจะทำให้ทุกคนดูจับช่อมาช่อหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วจะยกเขาให้สุดนะคะแล้วค่อยๆปล่อยเขาลงอย่างนี้ทุกคนค่อยๆเลื่อนออกจะได้ผมเป็นลอนแต่ว่ามีความห่างกว่าซึ่งแกมชอบนะ เนี่ยเหมือนกำลังหมุนอยู่ใช่ไหมเพื่อนๆก็ค่อยๆ คลายออกไปเลยนะคะ ราคา สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทก็จริงแต่แกมีความรู้สึกว่าคุ้มนะเพราะว่าระบบความปลอดภัยเขาดีนะคะแล้วก็มีรับประกันสองปีด้วยนะคะจะบอกว่าเราก็เป็นคนหนึ่งที่ทำรีวิวเยอะนะทุกคนคือชอบสรรหาอุปกรณ์มารีวิวใช่ไหม ล่าสุดซื้อแกนม้วนผมยี่ห้อหนึ่งมานะคะ ราคาก็แพงอยู่นะราคาประมาณ สองพัน กว่าบาทนะคะอันนั้นคือเฟลมากถ้าใครอยากให้ทำรีวิวคือสามารถคอมเมนต์มาได้ผมดูแห้งกรางเป็นที่ม้วนผมนะแต่ว่าม้วนผมแบบไม่ขึ้นอ่ะคือไม่ไม่เป็นลอนเลยแล้วก็ไม่ไม่สวยเลยนะคะเพื่อนๆเห็นป่ะว่าแกเป็นคนที่มีผมหนาแต่นี้คือเขาม้วนแบบเป็นลอนๆขึ้นมาแบบเป็นเด้งๆลอนสวยเลยนะคะแล้วก็ผมดูไม่แห้งกรอบดูคือผมยังดูสุขภาพดีอยู่นะคะนะลอนสวยนะคะเครื่องเนี่ยไม่กินผมด้วยนะถ้าเป็นเครื่องตัวอื่นเนี่ยโหดึงผมแบบว่าผมขาดเสียหายไปหมดแล้วมือใหม่หัดม้วนผมเนี่ยตัวนี้เนี่ยใช้ได้เลยนะคะแนะนำทำง่าย พอสลับมาด้านนี้นะคะเราจะกดปุ่มที่อยู่ด้านขวามือของเรานะคะ ที่ไม่ต้องค้างผมไว้กับแกนนานๆทุกคนแป๊บเดียวเนี่ยก็ม้วนออกมาเป็นลอนๆให้เราเลยนะคะม้วนผมอัตโนมัติที่ห้ออื่นๆเนี่ยบางทีม้วนออกได้อย่างเดียวค่ะแต่ว่าตัวนี้สามารถม้วนเข้าได้ นี่นะคะม้วนออกมาเสร็จแล้วแต่เรายังไม่เสร็จเพียงเท่านี้ทุกคนทุกคนอาจจะกลัวผมแกมไปแล้วก็ได้นะคะเหมือนเดิมนะคะคือใช้หวีเกาหลีหน้าตาอย่างนี้นะคะในการสางผมออก ตอนนี้รู้สึกสวยมากรู้สึกเหมือนวาเนสซ่าฮัดเจนคือผมทรงนี้มีความแบบโบฮีเมียนดูมีความแบบ beach wave นะคะแล้วถ้าทิ้งไว้วันถัดไปนะผมจะดูคลายมากคือจะเป็นลอนแบบห่างๆแล้วเวลามัดผมนะดูสวยมากดูเป็นธรรมชาติมากทุกคนแล้วก็สำหรับแกมเวลาใช้ตัวนี้เนี่ยไม่เคยมีความรู้สึกว่าผมรู้แห้งกร้านนะผมก็ยังแบบดู เงางามอยู่เหมือนเดิมนะ หมดไปแล้วนะคะสำหรับรีวิว LERSASHA Auto Twist นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจ LERSASHA Auto Twist นะคะเดี๋ยวแกมทิ้งลิงก์เขาไว้ให้ข้างล่างนะคะถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์มาได้ข้างล่างเหมือนกันส่วนนี้น้องแกมลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไงเราเจอกันในวิดีโอหน้าวันนี้ก็ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ